สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ เวลา6 โมงเช้าค่ะ ต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนะคะ เสาร์อาทิตย์ ทางสวนสุพรรณหรรษาไปอบรมครูสมาธิที่วัดชัยนาวาส จังหวัดสุพรรณนะคะ ไม่ได้มาสวนแล้ววันนี้วันจันทร์ ก็เลยมาดู สวนว่า เมื่อวันเสาร์ฝนตกนี่ต้นไม้เป็นไงบ้าง แล้วก็ จะมาทำการหมักปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยหมักที่ทางแอดเนี่ย ได้จัดเตรียมไว้แล้วก็คือ แกบขี้วัวแล้วก็ ลำที่อยู่ในโรงเรือนเนี่ยนะคะ ที่เก็บไว้เนี่ยค่ะเป็นชั้นๆ แอดก็วันศุกร์อะค่ะ ก็ทำการยกออกมาเพื่อจะทำการเคล้าแล้วก็หมักแล้วเอาผ้าคลุมไว้อะค่ะ ทิ้งไว้สักเดือน2 เดือนแล้วค่อยไปทำการเมื่อมัน หมดฤทธิ์ความร้อนในกองปุ๋ยแล้วเราถึงจะนำไปใส่ต้นไม้เพื่อไม่ให้รากไหม้ แต่เนื่องจากว่า แอดเหนื่อยมากเมื่อวันศุกร์ ก็เลยได้แต่ขนมากองทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ไม่อยู่ไป2 วันไปฝึกสมาธิ วันนี้แอดจะมาทำการเทแล้วก็เคล้านะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอธิบาย วิธีการให้ ทราบนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ ทำการจัดผ้าใบกันนะคะ อันนี้แกบนะคะ เทแกบลงไปก่อนค่ะ มีแกบอยู่8 ถุงนะคะ ถุงที่2แล้วนะคะ จะทำการคลุกเคล้าแล้วค่ะ พอใส่แกบไปได้รองพื้นไปได้แล้ว เพื่อการที่จะเคล้าง่ายๆทยอยนะคะ เป็นชั้นๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆคลุกไปอะค่ะ จะได้ทั่วถึง อันนี้เป็นลำนะคะ ฮึมันหนักอะค่ะลำ มันไม่ได้เบาเหมือนแกบ ลำนี่นะคะ กระสอบละประมาณ300ค่ะ อันนี้เป็นขี้วัวตากแห้งนะคะ ที่ไปขอจาก ฟาร์มวัวมานะคะ เป็นวัวที่กิน ต้นหญ้าในนานะคะ ไม่ใช่กินโคไม่ได้กินอาหาร เม็ดนะคะ เพราะเราใส่3อย่างนะคะ แกบลำ ขี้วัวแล้วเราก็เค้าเลยค่ะ เราเค้าแห้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อย เอาน้ำหมักมา ราดแล้วก็ให้เขาเปียก ฮึบ เทลำลงไปอีกค่ะ แล้วก็เทแกลบลงไปนะคะ ขี้วัวนะคะ ขี้วัวค่ะ เพิ่มรำข้าวอีก1กระสอบอะค่ะ ใช้คาดแทนไปก่อนก็ได้ค่ะ คาดมันเบาดีอะค่ะ ไม่หนักมือ แอดจะสรุปนะคะ กองนี้นะคะ จะมีแกบ8ถุง ดำนะคะ แล้วก็ลำ2ถุงปุ๋ย แล้วก็ ขี้วัว2ถุงดำนะคะ แล้วก็เคล้ากันค่ะ เคล้าแห้งกันนะคะ พอเคล้าแห้งให้ทุกอย่างเนี่ย รวมกัน ทั่วถึงนะคะ ค่อยเอาน้ำหมักชีวภาพที่เรามีอะค่ะ มาราดแล้วก็ค่อยๆเคล้าอะค่ะ ให้ มีความชื้นในกองที่พอดีไม่แฉะไปแล้วก็ไม่แห้งไป นะคะ ค่ะ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอไป เอาน้ำหมักก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ คือน้ำหมักที่แอดเคยหมักไว้เป็น10ถังเลยนะคะ เมื่อ10ปีที่แล้ว น้ำหมักเยเชงอะค่ะ อันนี้เป็นมะขามป้อม เนี่ยนะคะ ทีนี้ แอดก็ไม่กล้ากินนะคะ สูตรเยเชง แล้วก็ ให้ญาติไปบ้างอะไรไปบ้างจนเหลือถังสุดท้ายก้นถังแค่นี้ค่ะ น้ำหมักพวกนี้หมักไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีที่นะคะ ตั้งแต่ก่อนที่จะซื้อที่ทั้งสองแปลงเลยค่ะ นี่เก็บไว้อะค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำหมักที่เหลือเนี่ยมาใช้ประโยชน์ สุดท้ายเลยนะคะเพราะว่า หลังจากนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำเจือจางก่อนนะคะ ค่ะ โซนนี้นะคะได้เขาน้ำกำลังพอดีแล้วค่ะเนี่ย กำลังพอดี นี้ก็ไล่เขาไปแล้วไปกองด้านนู้นนะคะ อันนี้จะเป็นโซนแห้งนะคะเขาแห้งอันนี้จะเขาเปียกแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะคลุมผ้าซึ่งมันเป็นกองใหญ่เราต้องค่อยๆเขาไปอะค่ะไม่งั้นมันจะไม่ทั่ว ถ้าเราไปทำทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปเจอที่แบบว่าน้ำหมักอะมันไปไม่ถึงอะค่ะ ก็เลยใช้วิธีค่อยๆเกลี่ยค่ะ พอเขาได้ที่แล้วก็เบี่ยงไปด้านนี้นะคะ ค่ะ หลังจากเขาจน ครบกองแล้วนะคะ ทั่วถึงกัน เนื่องจากแอดเป็น คนที่มีกำลังน้อย เลยต้องค่อยๆเขาให้ทำแบบ ทีจ้วงจ้วงจ้วงแบบกำลังคนแรงเยอะไม่ไหวค่ะ แอดก็เลยต้องนั่งค่อยๆเขา แต่วิธีนี้มันจะละเอียดทำให้ ปริมาณน้ำเนี่ยกำลังดีแล้วก็ ทั่วถึงอะค่ะ เสร็จแล้วแอดก็จะทำการ เอาผ้า พลาสติกเนี่ยคลุม แล้วก็ม้วนริมไว้ไม่ให้น้ำเข้าอะค่ะ เพราะเนี่ยเป็นหน้าฝน แล้วอีก10วันแอดก็จะมาเปิดดู ก็จะเห็นว่าเป็นราขาวๆ แอดก็จะต้องทำการกลับกองอะค่ะ เพราะว่าในใจกลางกองเนี่ยมันจะร้อน ชนิดที่ต้มไข่สุกอะค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นการทำกองที่2แล้วค่ะ กองแรกเนี่ยทำประมาณเดือนกว่า แล้วก็ใช้ไปหมดแล้วอะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ใช้ในการใส่หมากและมะนาวอะค่ะ อันนี้แอดจะใส่ในโคนมะนาวนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้แอดจะใส่ในโคนต้นหมากนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยจะเห็นว่า แอดทำการปลูกหมากไว้ ริมรั้วระหว่างบ้านจัดสรรกับที่ดินแอดเห็นไหมคะ เป็นแนวปะทะไอ้กิ่งก้านไม้ป่าที่มันแตกเนี่ยเห็นไหมคะ พวกพยุงเนี่ยค่ะ ประดู่มะฮอกกานี ไม่ให้เอ็นไปทางบ้านจัดสรรเพราะจะมีแนวไม้ ต้นหมาก50ต้นเนี่ย เป็นตัวปะทะไว้อะค่ะ เห็นไหมคะ แล้วทำให้มองแล้วมันจะสวยเหมือนไม้ประดับอะค่ะ ใส่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ใส่ได้ประมาณ5วันแล้วค่ะ มีแตกใบอ่อนแล้วค่ะ เห็นไหมคะ